ภาพรวมยังถือว่าดีโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรายงานนะครับว่าวันนี้ถ้าทั้งประเทศนะครับพบว่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ยกระจายอยู่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเกินไป สิบสอง พื้นที่นะครับวัดได้ตั้งแต่ ยี่สิบจุดสาม ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อีสานนะครับเกินไป เก้า พื้นที่ ยี่สิบสามจุดสาม ถึง หกสิบสามจุดเก้า ภาคกลางและตะวันตกภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับตรวจวัดได้ สิบเอ็ดจุดสอง ถึง ยี่สิบแปดจุดเก้า ตะวันออกครับเกณฑ์ดีเหมือนกัน สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ภาคใต้คือดีมากนะครับ แปดจุดเก้า ถึง ยี่สิบหก ครับกรุงเทพตรวจวัดได้ สิบจุดสี่ ถึง ยี่สิบสี่จุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือไม่เกินมาตรฐานทุกพื้นที่เลย ห้า อันดับฝุ่น PM สองจุดห้า ในกรุงเทพเอาแบบพีคๆเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ บางรักครับเพิ่งจะ ยี่สิบสองจุดสี่ เองนะฮะคลองสามวานี้
อืม
ยี่สิบสองจุดสาม บางกอกใหญ่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คลองสาน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า บางนาก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเชิญชวนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดกิจกรรมที่อาจจะก่อให้เกิดฝุ่นละอองคือ หนึ่ง หมั่นทำความสะอาดบ้านโดยการเช็ดฝุ่นนะครับ สอง งดเผาขยะงดจุดธูป สาม ปลูกต้นไม้ช่วยดูดซับมลพิษนะครับ สี่ เดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนะครับ ห้า จอดรถก็ดับเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ตรวจสภาพเครื่องยนต์ไม่ให้มีค่าควันดำเกินมาตรฐานครับ
ค่ะ